เป็นไง
อืม
พี่อะมั่ว
อะไร
แต่มั่วมั่วไปตั้งแต่ดนตรีแล้ว
ไฮไฮสวัสดีค่ะ วันนี้ลุงแดงกับป้าปานัดเขาเลิกทุ่มครึ่งมาทำกับข้าวให้เราทานนะคะ มีผัดเผ็ดกบจ้ามีหอยแครงป้าฟ้าซื้อมาในคนนี้ แล้วก็มีต้มไก่ลุงแดงนะคะ แล้วก็ซื้อน้ำโค้กมาให้น้องซันด้วย แม่ให้กินแค่แก้วเดียวพอค่ะ นี่ผัดเผ็ดกบของสามีฉันก็คือเลิศค่ะ เลิศแบบเลิศอะกินแป๊บเดียวหมดนะคะนี่เขาชิมโชว์ไปหนึ่งกลุ่ม เขาเป็นคนที่ทำกับแก้มโอ้ยกับข้าวอร่อยนะ เพราะว่าแบบเขากินเหล้าบ่อยไง ก็ต้องทำกับแก้ม อันนี้คือแจ่วบักกอกแซ่บหลายเด้อ นี่ค่ะ สีสันเป็นยังไงคะผัดเผ็ดกบ หอยแครงก็คือคนซื้อแกะให้ทานด้วยขอบคุณค่ะ แล้วก็ลุงแดงเอาไก่มาจากบ้านให้สามตัวนะคะ แล้วก็ยังมาทำให้ทานอีก กินข้าวเสร็จเด็กเขาก็มาขอดูโทรศัพท์แป๊บนึงบ๊ายบาย